อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการอ่าเซตค่าคงที่ของ PRISM นะครับ ในตัวกล้องนะครับ PRISM มันก็จะมีค่าคงที่แต่ละตัวบอกอยู่นะครับ ว่าอย่างเช่นลบสามสิบหรือศูนย์ศูนย์นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มดาวนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ เอฟ สาม นะครับ แล้วก็เลือก PRISM นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะมาเปลี่ยนได้นะครับ อย่างสมมติตัว PRISM นะครับ เป็นค่าคงที่ลบสามสิบนะครับ เราก็กดลบสามสิบได้เลยนะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ ในกรณีถ้าเกิดเราใช้ PRISM ลบสามสิบ แต่ในตัวกล้องตั้งเป็นศูนย์นะครับ ระยะที่ท่านยิงออกมานะครับ ก็จะมีผลแน่นอนนะครับ สามเซนนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ตรงนี้ต้องเช็คนะครับ เช็คก่อนเริ่มงานนะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ตัวกล้อง เซตเป็นพวก non PRISM อยู่นะครับ แล้วเรามากดเนี่ย เปลี่ยนเป็น PRISM เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ คือกดไม่ได้เลย ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เราจะต้องตั้งให้เป็นโหมด PRISM ก่อนนะครับ ให้มันเป็นรูปอย่างนี้ก่อนนะครับ เราถึงจะมาเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือกด เอฟ สาม นะครับ แล้วก็เลือก เอฟ หนึ่ง ครับ PRISM นะครับ มันก็จะขึ้นแถบแบบนี้ให้นะครับ อันนี้จะเป็นการ เปลี่ยนค่าคงที่นะครับ ของตัว PRISM นะครับ ที่เราใช้งานนะครับ